เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
สปก.ศบค ชงศบคชุดใหญ่ลดจำนวนจังหวัดสีแดงเข้มให้ศบคพิจารณาพรุ่งนี้ แต่ยังคงเคอร์ฟิว เตรียมประเมินผลผ่อนคลายมาตรการ รายงานข่าวจากศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสปก.ศบค เปิดเผยว่าการประชุมของสปก.ศบค วันนี้ เก้า กันยายน มีความเห็นร่วมกันที่จะนำเสนอเรื่องลดจำนวนจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้ม เพื่อขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการศบค ที่จะมีการประชุมในวันที่ สิบ กันยายน โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศบค เป็นประธานโดยปัจจุบันจังหวัดสีแดงเข้มมี ยี่สิบเก้า จังหวัดค่ะ ส่วนจะลดลงกี่จังหวัดนั้นขึ้นอยู่กับที่ประชุมใหญ่ของศบค สำหรับรายละเอียดของมาตรการต่างๆยังคงมาตรการเดิมทั้งหมด ซึ่งรวมถึงการกำหนดช่วงเวลาห้ามออกนอกเคหสถาน หรือว่าเคอร์ฟิวยังมีอยู่ต่อไปตามระยะเวลาเดิม เช่นเดียวกันนะคะ เพราะสถานการณ์การแพร่ระบาดในภาพรวมยังเป็นลักษณะเดิม และจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เริ่มมีมากขึ้นกว่าจำนวนผู้หายป่วยเพิ่ม อีกทั้งก่อนหน้านี้ได้มีการผ่อนคลายมาตรการบางส่วนแล้ว อาทิการอนุญาตให้นั่งรับประทานในร้านอาหาร การเปิดห้างสรรพสินค้า ร้านทำผม เป็นต้น ทั้งนี้ในการประชุมดังกล่าวจะมีการประเมินผลหลังการผ่อนคลายมาตรการเหล่านี้ด้วยค่ะ ด้านวิษณุไม่ชัดศบคจะมีโครงสร้างตามพรบโรคติดต่อฉบับใหม่ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินหรือศบคจะมีโครงสร้างตามพรบโรคติดต่อฉบับใหม่ที่แก้ไขหรือไม่ว่าขณะนี้ยังไม่เห็นกฎหมายใหม่นะคะ หากอธิบายอะไรไปก็จะไม่เข้าใจ แต่ยืนยันว่ามีกฎหมายโรคติดต่อฉบับใหม่ โดยจะมีหมวดที่พูดเรื่องสถานการณ์ฉุกเฉินและด้านสาธารณสุข โดยเฉพาะแยกออกมาจากพรกฉุกเฉิน ดังนั้นจึงไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวพรกฉุกเฉิน จึงทำให้ศบคมีอยู่ไม่ได้ เพราะเป็นการตั้งตามพรกแต่อาจจะมีจัดตั้งหน่วยงานใหม่หรือไม่ยังไม่ทราบและยังไม่ถึงเวลา ส่วนที่เป็นการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นการคืนอำนาจให้กับสาธารณสุขในการแก้ปัญหาโควิด สิบเก้า ทั้งหมด นายวิษณุระบุว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น เวลามีโรคติดต่อเกิดขึ้นเป็นโรคติดต่อธรรมดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นประธาน แต่เมื่อมีโรคติดต่อร้ายแรงเกิดขึ้นและมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุข นายกรัฐมนตรีก็ต้องเป็นประธานแทน ซึ่งที่ผ่านมาได้เรียนรู้มากว่าหนึ่งปีว่าเมื่อเกิดอันตรายขึ้น เช่นจะมีความเห็นวิชาการที่ขัดแย้งแตกต่างกัน จึงเป็นเหตุผลที่ศบค ต้องใช้เลขาสภาความมั่นคงแห่งชาติ ซึ่งทำให้เกิดกระแสโจมตีทหารและฝ่ายความมั่นคงมาบริหาร ทำไมไม่ใช้หมอ ซึ่งใช้ไม่ได้ จะทะเลาะกันเองทั้งหมด เช่น ระหว่างแพทย์มหาลัยกับแพทย์กระทรวงก็จะมีความเห็นที่แตกต่างกัน รวมถึงแพทย์ระหว่างจังหวัด เพราะมีผู้ว่าคนละคนกัน จึงใช้คนละมาตรฐานกัน และเมื่อเกิดโรคระบาดร้ายแรง จึงจำเป็นต้องใช้หน่วยงานอื่นร่วมด้วย ทหาร ตำรวจ ซึ่งส่วนนี้หมอไหนๆก็ไม่สามารถจะทำ ถึงเวลาทุกคนหนีหมด เพราะต้องใส่ชุด พี พี อี ไปตรวจรักษาผู้ป่วยซึ่งโครงสร้างกฎหมายใหม่จะเป็นเหมือนกับศบคหรือไม่นั้น วิษณุกล่าวว่า พรบไม่ได้ระบุแต่จะอยู่ในกฎหมายลูก ส่วนในกฎหมายใหม่จะเรียกว่าอะไรก็ไม่มีส่วนจะมีกระบวนการที่แก้ไขกฎหมายให้เร็วขึ้นหรือไม่นั้น ต้องรอฟังกฤษฎีกา เพราะขณะนี้ยังไม่รู้ว่ามีกี่มาตราค่ะ ปิดท้ายกันที่สุพัฒนพงษ์คาด จี ดี พี ปีนี้บวกหลังผ่อนคลาย ชี้สัญญาณเศรษฐกิจแนวโน้มดีขึ้นค่ะ นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานกล่าวในงานอนาคตเศรษฐกิจไทยใครชี้ชะตาว่าผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีทั่วโลกทำให้เศรษฐกิจไทยในไตรมาสที่สองยังคงขยายตัวได้ดีถึงร้อยละ เจ็ดจุดห้า ขณะที่ภาคเอกชนภาคธุรกิจมีการปรับตัวทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจไทยมีสัญญาณที่ดีขึ้น รวมไปถึงภาคการส่งออกที่ยังมีแนวโน้มปรับฟื้นตัวต่อเนื่องจากประเทศคู่ค้า อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากการคลายล็อกดาวน์ในเดือนกันยายนเป็นต้นไปและสถานการณ์การแพร่ระบาดทรงตัวจะทำให้เศรษฐกิจไทยกลับมามีสัญญาณและแนวโน้มที่ดีขึ้นในระยะข้างหน้าทำให้คาดว่าในปีนี้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจจะเป็นบวกอย่างแน่นอนและในปีหน้านะคะจะขยายตัวได้ต่อเนื่องค่ะ จบการเสนอข่าว สิบห้านาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.